ถ้าไม่งั้นคุณไม่มีทางหรอก คุณจะไม่สามารถรักษา เอ่อ ผลประโยชน์แห่งรัฐของคุณได้นะครับ คุณจะไม่มีทางที่รักษา national interest ได้เลย ถ้าคุณไม่มี ถ้าคุณไม่เชื่อในหลักสัจจนิยม ก็คือคุณต้องมีคำว่าสัจจนิยม คือหมายถึงว่า เหมือนกับที่รัชกาลที่ หก ทรงมาแปลอะ แม้หวังตั้งสงบ จงเตรียมรบให้พร้อมสรรพอะ คือหมายว่า ถ้าคุณอยากจะเป็นประเทศที่มีความสงบสุข ไม่มีใครมา เอ่อ เปิดตูดมึง ไม่มีใครมาเตะหัวมึง ไม่มีใครมาตีกบาลมึงเนี่ยนะ มึงต้องมีกองทัพที่แข็ง แข็งแกร่ง ก็เหมือนกับน้า เอาง่าย ๆ สมมุติน้า น้าเป็นเด็กนักเรียนน่ะ ถ้าน้าเป็นอี อีป๊อดเนี่ย เดินไปก็ร้องไห้ไป ด เขาดีดหูทีก็ร้องไห้ที เขาตบกะโหลกน้าทีหนึ่งก็ มึงก็ร้องไห้ทีหนึ่ง อะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าน้าแบบ ตัวใหญ่บึกบึน ตัวเท่าควาย อะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วพอแม่งหันมาจะมาดีดหูน้านะ น้าหันไปสวนแม่งก่อน เปรี้ยง มันก็จะกลัว ทุกคนก็จะกลัว นึกออกไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอีนักเรียนบางคนตอนสมัยเราเด็ก ๆ อะ บางคนเนี่ยแม่งก็ มันก็จะชอบทำตัวเป็นนักเลงกวนตีน อะไรประมาณเนี้ยนะ แต่บางคนมันก็เป็นนักเลงจริงนะ ไปชกกับมันเราก็แพ้นะ แต่บางคนเนี่ยมันก็พยายามทำตัวแบบเหมือนอึ่งอ่างอะ ทำตัวพอง ๆ ไว้ อะไรประมาณนี้ อันเนี้ยเป็นหลักของ Politics Among Nations ซึ่งอยู่ในหนังสือเลย ก็คือหมายถึงว่า การต่อสู้เนี่ยมันจะต้องต่อสู้เพื่อให้ได้อำนาจมา เมื่อคุณมีอำนาจเนี่ย แล้วถ้าคุณไม่ไปรุกรานคนอื่นเนี่ย มันจะมีสันติภาพ แต่ถ้าคุณมีอำนาจแล้วคุณไปรุกรานคนอื่น เหมือนกับอีพวกนาซี นาเซอร์ อะไรประมาณนี้ อันนั้นก็จะเป็นปัญหาอีกแบบหนึ่ง ใช่ไหมครับ ฉะนั้นก็คือเขาจึงได้มองว่า มันต้องมีพละกำลังไว้เพื่อจะให้มีอำนาจ และเมื่อมีอำนาจเนี่ย มันก็จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง ของประเทศได้นะครับ มันก็จะกลายเป็นสันติภาพ ก็อย่างที่ผมบอกอะน้า ไอ้ประเทศที่มันเป็นมหาอำนาจจริง ๆ มันไม่รบกันเองหรอกนะ มันก็เหมือนกับอีพวกผู้ใหญ่อะมาเขี่ยเด็กหางเปีย อีกคนหนึ่งผูกผมจุก อีกคนผูกหางเปียไปชกกัน แต่ไอ้เปรต สอง ตัวนั้นน่ะไม่ชกกันเอง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับบางคนชอบบอกไง เจ้าของค่ายมวยไม่มีทางชกกันเอง ก็จะผลิตนักมวยขึ้นมาชกกัน อะไรประมาณเนี้ย ใช่ไหม คือเขาก็มองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมัน มนุษย์เนี่ยมัน มันไม่ได้แค่ต่อสู้เพื่อ เอ่อ อะไรอะ เพื่อ เพื่อความอยู่รอดเท่านั้นน่ะ มันจะต่อสู้หลาย ๆ อย่าง มันจะต่อสู้เพื่อ ความอยู่รอดของตัวเองด้วย เพื่ออำนาจ เพื่อผลประโยชน์ แล้วก็ยังมีวิธีการที่ เอ่อ มันอาจจะต้องพูดบางเรื่องถึงกฎหมาย บางเรื่องพูดถึงจริยธรรม อะไรประมาณเนี้ย แต่ละ น้าจะเห็นได้ว่าอเมริกาเนี่ยตัวดี ชอบอ้างกฎหมาย ชอบอ้างจริยธรรม แต่ขณะเดียวกันมึงไม่ค่อยมีหรอก แต่มันอ้างตลอด เรื่องสิทธิมนุษยชน เรื่อง นึกออกไหม เรื่องโรฮิงญา เรื่องห่าเหว อะไรของมึงเนี่ย แต่ถามว่าจริง ๆ มึง มึงเน้นในเรื่องนั้นจริงเหรอ ก็ไม่จริงอะ มันก็ปากว่าตาขยิบหมดอะน้า แต่ว่าทีนี้ผมถึงได้บอกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของเวลาจะดูเรื่องนโยบายต่างประเทศเนี่ย มันจึงต้องลงไปเรื่องเหล่าเนี้ย ต้องกลับไปอ่าน ต้องกลับไปศึกษาอย่างดี เพราะว่ามันเป็นทฤษฎีได้ ได้รับการยอมรับ แล้วก็ยังไม่มีใครล้มทฤษฎีนี้ได้นะครับน้า คือ คือชื่อเนี่ย อย่างที่ผมบอกอะ มัน อุ๊ย เขาเขียนหนังสือเต็มเลยนะน้า เขาเขียนหนังสือเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเป็น เป็นคนที่ปรึกษานะครับ เป็น เป็นที่ปรึกษาของกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐนะครับ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่ง โอ๊ย ตั้งแต่ในยุค Kennedy Kennedy ก็ต้องใช้เขาหมดอะพวกเนี้ย ซึ่งถามว่าความยิ่งใหญ่ของ Hans J. Morgenthau อะ ก็ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่คนหนึ่งเลยนะ ซึ่งอีกคนหนึ่งนะ ซึ่งก็ ทุกคนก็ยกย่องเขามากคือ Henry Kissinger Henry Kissinger เนี่ยเป็นคนที่บ พวกเด็กรัฐศาสตร์ โอ้โฮ จะแบบคลั่งไคล้มาก เพราะว่าเป็นคนที่ฉลาด ดูหลักแหลม ดูแบบมีความสามารถมาก ซึ่งเราจะไม่สามารถหาคนเหล่าเนี้ยในรัฐบาลชุดนี้ของประเทศไทยได้ ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย โอเค ถ้าย้อนหลังไปยุค อะไรถนัดคอมันเนี่ย อา เรายังถือว่าเขาก็มี มีเกียรติภูมิที่น่าสนใจนะ หรือแม้กระทั่งอานันท์ ปันยารชุน ซึ่งมาแก่แล้วก็เสียคนตอนแก่ที่คนด่าเยอะ ๆ เนี่ยนะ อานันท์ ปันยารชุนเนี่ยก็ตอนสมัยที่เขาเป็น เอ่อ พูดง่าย ๆ คืออยู่ในกระทรวงต่างประเทศเนี่ย ก็ ก็เป็นคนที่แบบ มีความ มีความคิดริเริ่มที่ดีมากนะครับ แต่มันประกอบกับยุคนั้นเนี่ย เขาอยู่ในยุคของ เอ่อ ต้องบอกว่ายุคของคึกฤทธิ์ ปราโมช ยุคของอะไรพวกนั้นน่ะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีมันเก่งมากอะครับ ซึ่งมันต่างกับปัจจุบันมาก ซึ่งนายกรัฐมนตรีเธอก็เดี้ยงด้อย ไร้สาระ ไร้สติ สิ้นปัญญานะ แล้วมาประกอบกับคณะรัฐมนตรีทั้งคณะก็ ก็ยิ่งกว่าเป็ดง่อยอีก ไม่รู้จะพูดยังไงวะ คือถ้าเป็นเป็ดอะมึงไปว่ายน้ำก็น้ำท่วมหลังเป็ดมึงอะ
อือฮึ
ผมไม่รู้จะพูดอะไร คือมัน มันเทียบกันไม่ได้ไง แต่ถามว่า อะ มึงเทียบไม่ได้แล้วมึงมาพูดทำไมเฉลิมชัย สติไม่ดีหรือเปล่า สติดี แต่ว่ามันอยากได้ไงนะ เราก็เวลาเราพูดเราก็เลยอยากได้นะครับ เราก็อยากได้คนเหล่าเนี้ยมานะครับ ซึ่งมันก็หายากยากอะนะ หายาก ทีนี้กลับมาพูดเอาเท่านี้แล้วกันนะ จริง ๆ หาอ่านได้นะครับ อ้อ แต่มันไม่ค่อยมีคนแปลหนังสือของ Hans J. Morgenthau เป็นภาษาไทย น้อยมาก